ห้าสี่สามสองไปเนาะอ่ะพี่โต้ครับกับแฟนมีตที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างอืม
ความทรงจำเป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
หลักแบบโอ้
สนุกขึ้นกว่าทุกปีขึ้นไปอีก มันก็จะสนุกสนุกขึ้นทุกปี
อืม
แต่ปีนี้รู้สึกว่าประทับใจมากขึ้นเพราะด้วยแฟนๆแบบว่า enjoy ไปกับเรามากๆเลยด้วยด้วยการเตรียมตัวด้วยแหละ
ครับ
เพราะว่าซึ่งก่อนหน้าที่ผ่านมาเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าแบบเอ่อมีแต่ละครั้งเนี่ยมันมีข้อแก้ไขอะไรตรงไหนยังไงบ้าง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมีของคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็คือจะจัดโดยการที่แฟนคลับจัดให้ศิลปินแต่ว่ามีของโต้อะโต้ลงงานเองทั้งหมดเลยในการแบบทุกทุกทุกภาคส่วนอะไรอย่างเงี้ยเราจะจัดการเองหมดเหมือนเป็นการที่เราจัดงานเพื่อแบบตอบแทนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะเรียนรู้มาจากมีครั้งแรกเราก็จะรู้ว่าเออเขาต้องการอะไรความสนุกแบบไหนพอปีนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันรวมความประทับใจความสนุกสนานมากๆสำหรับปีนี้
อืม อืม
เตรียมงานเตรียมการอะไรเองหมดเลยทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น
ลงทุน
backdrop กราฟิกอะไรเอ่ยใดโต้ทำเองหมดเลยเพราะว่าก็ก็เรียนทางนี้มาด้วยอะไรเงี้ยเรา
อืม
เออ
ก็เลยทำเองทุกขั้นตอนแล้วเราก็เลือกทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจที่แฟนคลับเราชื่นชอบในสิ่งที่เราต้องการให้เขา
ครับ เออ
เน้นอะไรเป็นพิเศษครับ ที่เรารู้สึกมาเราเราอยากเสิร์ฟให้เขา
เออนี่อะไรเออ
ความ entertain แหละ
เออ
อืม
เพราะว่าปกติแล้วมันเป็นเหมือน signature เราไปแล้ว เวลาที่โต้ไปออกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ entertain เขาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเป็นงานของเราเองอะครับมันไม่ได้ถูกจำกัดเวลา เราก็จะ entertain ให้เขากันแบบเต็มอิ่มจริงๆทั้งการเลือกเพลงทั้งสีสันของงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ตั้งงบครับงบที่ทำไว้เป็นยังไงบ้างทะลุงบไหม
ตั้งงบ เท่าไหร่ครับ ทะลุ
เอ่อไม่ไม่เกินครับไม่เกิน
สุดท้ายแล้ว
อืม
ถือถือว่าจัดการอยู่ในแบบในงบอยู่
แต่เยอะไหมลูก
เออ
อะไรนะ
ประมาณกี่หลักครับประมาณกี่หลักโตโต้
เยอะไหมเออ
โอ้ยไม่ไม่ได้มากครับไม่ไม่ถึงแสนหรือถึงแสนไม่แน่ใจ
เออ
เออ เออ
ห้าหกหลัก
ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะหมายหมายถึงงบที่
เออ งบที่
งบที่
จัดงาน
จัดงานใช่ครับอืมที่จริง
ทำเออ
moment เซอร์ไพรส์อะไรแฟนคลับที่แบบเขามีในวันงานวันนี้เออเป็นยังไงบ้างครับ
มีหลายช็อตเออหลายช็อตไหม
ในช็อตไหม
เอ่อสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือเราเราเรื่องเพลงมากกว่า มันก็คือเหมือนเซอร์ไพรส์ตลอดงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยด้วยแต่ละเพลงที่เราเลือกมาเราพยายามเลือกที่เขายังไม่เคยเห็นจากงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะเป็นจากทางแฟนคลับมากกว่าที่เขาแบบทำของขวัญทำรางวัลมาให้เพราะว่ามันเป็นเอ่อมีวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยจะได้ของขวัญจากแฟน
อืม อ่า อืมอืม อืม เออคือคือช่อโตเลยมูลค่ามันเขาบอกว่ายิ่งใหญ่ค่อนข้างจะเยอะเลยโตโต้ใช่ไหมครับที่เราได้
ปีนี้ถือว่าเยอะเป็นพิเศษครับของแรงเห็นไหม
เอออ่าพอพูดถึงแบรนด์เคนี้ของอะไรคุณแม่แม่
เยอะเป็นพิเศษครับปีนี้ทั้งรวมทั้งมูลค่าของเงินแล้วก็ของเนี่ยอยู่ประมาณสี่ล้านห้าได้ครับ
โอ้โหคือนี้เราเคยได้แบบครั้งนี้มากที่สุดแล้วสี่ล้านห้า
อันนี้ถือว่ามากที่สุดแล้ว
โอ้โหตัวนี้
อะไรที่มันมีมูลค่าเยอะสุดเลย
เออ
เป็นนาฬิกา
อ๋อเออ
นาฬิกา ยิปาเต๊ะ เออถูกใจเลยใช่ไหม
อืม ถูกใจเรา
เอาจริงๆอ่ะถูกใจทุกอย่างอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อืม
คือมูลค่ามันอาจจะต่างกันในแต่แต่ละชิ้นเนาะแต่ว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าตรงที่ว่าเขาตั้งใจซื้อตั้งใจเลือกแบบสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาคิดอ่ะ
อืม อืม
เอามาให้เราอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ประทับใจทุกอย่าง
พอแฟนๆให้ของที่แบบมูลค่า
เออ
แล้วก็แบบว่าเขารวมพลังรวมใจมาให้เรามากขนาดเนี้ย
อืม
เรา อยากตอบแทนอะไรให้เขาพิเศษพิเศษอีกบ้างไหม
สิ่งที่ที่โต้พยายามตอบแทนเขามาตลอดและที่แบบเห็นได้ชัดที่สุดคือโต้พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองในแบบทุกด้านการร้องเพลงการแสดงการ
อืม
entertain อะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่เขาอยากได้จากเราคือความสุขความรักจากเราในแต่ละงานในแต่ละครั้งที่เจออะไรเงี้ยเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ให้รอบด้านเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าเออเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็อยากจะตอบแทนเขาเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเขามีความสุขที่เห็น
อืม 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 อืม
แผน
แล้วต้นอ่ะ
แผนต่อไปของเราเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องเพลงเรื่องงานอะไรอย่างนี้
เอองานต่อไป
ตอนนี้ก็ยังมีละครที่กำลังจะถ่ายด้วยครับชื่อละครเรื่องคู่กรรมที่นาง
อืมเออ เออ
แล้วก็ยังมีผลงานอื่นทั้งการแสดงลิเกที่แบบดีใจที่แม่ๆเขาตามกันทุกงานเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆมาแสดงให้เขาแบบรู้สึกว่าเออมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็ได้มีอะไรที่แบบสนุกสนานมากขึ้นเนี่ย
อืม เอออันนี้โตโต้ balance เวลายังไงหลายคนว่าเออจะมาการแสดงเยอะไปไหมหรือว่าจะไปเออไปเพลงด้วยอะไรด้วยเรา
หรือไปเข้าทำงานเออ
balance ตรงนี้ยังไงครับ
ต้อง
ลิเกด้วยอีก
มันค่อนข้างจะยุ่งเหมือนกันในในบางช่วงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตลอดแต่ว่าคืออาจจะโชคดีตรงที่บางทีเวลามันไม่ชนกันอย่างสมมติงานอีเวนต์ร้องเพลงส่วนใหญ่จะเป็นกลางวันอยู่แล้วซึ่งลิเกก็จะเป็นกลางคืนเพราะฉะนั้นเวลาก็ไม่ชนกันแล้วอย่างเอ่ออาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของเวลาถ่ายละครที่แบบเวลามันอาจจะไปคาบเกี่ยวของงานลิเกก็อาจจะต้องแบบเฉพาะบางงานจริงๆที่เราสามารถที่จะแบบขอเลี่ยงได้หรือขอขอแทรกคิวหรืออะไรเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างยากเวลาที่มันมันลุมๆอยู่บางช่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายาม
เออ อืม เออ อืม อืม ครับ
manage ทุกอย่างให้มันให้มันไปได้ดีที่สุด
อืม
ใครเออคนจดตารางคิวกับเราต้องดีลกันตลอดไหมเพราะว่าบางเออ
ใช่ ใช่ครับ
เขาได้มาบอกไหมว่างานมันมันขนาดนี้แล้วนะอันนี้สมควรมีที่ทิ้งทิ้งแบบไม่รับไปบ้างไหม
เออ
น้อยมากคือแบบ หลายๆคนทั้งผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็รวมถึงแบบว่าญาติๆที่รู้จักก็มีทักเยอะว่าแบบหาเวลาพักบ้างนะอะไรเงี้ยบางทีแบบรับหมดเลยอะไรเงี้ยเขาจะเห็นว่าเราเราเรารับหมดร้องเพลงลิเกอีเวนต์แบบว่าละครเราเอาหมดเราเราแค่รู้สึกว่า
เออ
โอเคแหละเราอาจจะ balance ได้บางช่วงที่อาจจะมีพักบ้างวันสองวันแต่ต้องรู้สึกว่าคือชื่อเสียงหรือว่างานในวงการบันเทิงมันมาไวแล้วก็ไปไวเนอะด้วยยุคนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลามันมีโอกาสเข้ามาโต้ก็แบบทำใจยากที่จะปฏิเสธมันเพราะว่าในในครั้งหนึ่งเราก็เคยรู้สึกอยากที่จะมายืนตรงนี้แต่พอเราได้มาแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากที่จะทิ้งโอกาสตรงนี้ไปเพราะว่าวันหนึ่งมีขึ้นก็มีลงเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเอาไว้วันหนึ่งเราคงจะได้พักเองแหละ <laughs> อะไรเงี้ยช่วงนี้ทำได้ก็พยายามทำไปก่อน
อืม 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 อืม
มีพลังมีกำลังก็ทำไปก่อนแบบ
ใช่ใช่
เออ
นั้นเนาะ
ใช่ครับ
อืมสุขภาพสุขภาพเป็นยังไงพอเราแบบว่ามันเหมือนกับงานเยอะรุมงานรุมเข้ามาเยอะมันโหมเกินไปไหมโตโต้
มองกลางๆลูก
เออ
ก็ ก็ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่ที่มันมีวันนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเองก็
เข้ามาจาก อืม
ก็ชื่นชอบที่จะ
อืม
ที่จะทำงานตรงนี้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเคยคิดอยู่แล้วว่าถ้ามีโอกาสอยากทำงานอะไรแบบนี้มานานแล้วแต่พอได้ทำจริงๆอ่ะถามว่ามันเหนื่อยไหมมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ
อืม อืม
แต่ว่าอันนี้คือให้ผมมองกล้องหรือว่าอะไร
มองกลางเลยลูกมองกลางมองรวมๆโต้
โอเค เคก็คือว่ามันมันมันมีเหนื่อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ก็พยายามที่จะที่จะคิดนั่นแหละอย่างที่บอกว่าเราเคยอยากมาอยู่ตรงนี้พอเราอยู่ตรงนี้แล้ว
ได้ ไม่เสร็จแล้วเนี่ยจะจะจบแล้วเนี่ย
มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละครับนอกนอกนอกจากเราแล้วที่ดีใจกับวันนี้ด้วยก็ครอบครัวก็ดีใจไปกับเราด้วยที่แบบเราสามารถทำตามความฝันของเราได้
เออ
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณโตโต้คัรับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณคร บ รักษาสุขภาพนะลูกนะยืนกิน
งั้นเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ